จากวิกฤตสงครามรัสเซีย-ยูเครนจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสินค้าจะแพงขึ้น ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ทั้งรัสเซียและยูเครนเป็นผู้ส่งออกพืชวัตถุดิบอาหารสัตว์รายใหญ่ของโลก มีปริมาณการส่งออกข้าวสาลีรวมกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการส่งออกทั่วโลก และมีสัดส่วนการส่งออกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลก เมื่อเกิดสงครามทำให้ระดับราคาข้าวสาลีพุ่งสูงขึ้นทันทีเป็น สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลจากราคา แปดบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลเมื่อปีที่แล้ว สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยพุ่งสูงกว่าตลาดโลกไปอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโล และมีแนวโน้มขยับต่อเนื่องไปอยู่ที่ สิบห้า บาทต่อกิโล และเมื่อความต้องการใช้ข้าวโพดสูงแต่ไม่มีผลผลิต จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบทดแทนนั่นก็คือข้าวสาลี ซึ่งราคาก็พุ่งสูงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ หากการสู้รบของรัสเซียยูเครนยืดเยื้อ วัตถุดิบอาหารสัตว์จะขาดตลาด แล้วจะส่งผลให้ราคาสินค้าแพงขึ้นอีกรอบ ก็ต้องฝากความหวังไปที่ทางรัฐบาล ต้องเร่งออกมาตรการให้กับเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ